สวัสดีค่ะจากร้านต้นยางยนต์หรืออีกหนึ่งชื่อคือ TJ Automax นะคะ ตัวนี้ช่วงนี้เป็นลูกรักของเราเลยนะ ภายใน1อาทิตย์เนี่ยเราปล่อยออกไปแล้ว 3 ชุดบอกเลยว่าฮอตจริง ๆนะคะ ตัวนี้เป็นล้อ Mazda 2 ตัว Minor Change เป็นโทนสี Hyper นะคะ บอกเลยใส่ขึ้นมาสวยงาม ตามที่เห็นเลยนะ รถคุณลูกค้าเป็นสีขาวด้วย คุณลูกค้านี่มีการโทรเข้ามาสอบถามนะว่ายังมีล้ออยู่ไหมบอกเลยเราเหลืออีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นชุดสุดท้ายจริง ๆ นะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนยังไงสนใจเนี่ยลองโทรเข้ามาคุยกันนะ บอกเลยว่าเป็นล้อที่หายากจริง ๆ ค่ะ ตัวนี้เป็นขอบ 16 นะ ทั้งชุดราคาไม่แพงนะคะ ถ้าสนใจยังไงโทรมาคุยกันได้ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ภายใต้คลิปได้เลยนะ ร้านเราอยู่แถวพระราม2บางขุนเทียนเดี๋ยวโบจะพาไปดูใกล้ๆเลยนะ ล้อเนี่ยเป็นสภาพไม่มีรอยป้ายแดงเลยนะ ขนแมวก็ไม่มีค่ะ นี่เลย เป็นขอบ 16 ของ Mazda ที่หายากจริง ๆ นะ บอกเลยว่าบางครั้งเราหาเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะ แต่นี่ค่ะ หาได้ ชุดนี้สวยจริง ๆ ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนขับรถ Mazda 2 อยู่ ไม่เคยเห็นล้อลายนี้หรือเห็นแล้วแต่ยังหาไม่ได้ลองติดต่อสอบถามเข้ามาที่เรานะ จะมีเบอร์ทิ้งไว้ภายใต้คลิปเลยนะคะ ถ้าสนใจยังไงโทรมาคุยกันค่ะ ก็ล้อเก่าเทิร์นได้ด้วยเช่นกันนะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวโบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ